สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่พวงแก้วไลฟ์สไตล์นะคะ มาดูชีวิตน้อยๆสมาชิกใหม่กันค่ะ เราไปรับออกมาวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกแปด นะคะ ไปดูกันค่ะ น้องขาวนวลกับขาวนวลกับน้องพลอยไพรินนะคะ ชื่อเขาออกไพรินไพรินก็ชื่อ น้องไพรินแล้วกันนะ ไปติดตามกันค่ะ รวมกับคุณแม่ลูกดกนะคะคุณแม่ขนเงินขนตังนะคะ แล้วก็น้องๆอีก หกชีวิตเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าชีวิตตอนนี้เราอยู่ด้วยกันเก้าชีวิตนะคะ น้องๆมีเก้าชีวิตนะคะ ไม่รวมกับเจ้าบ้านนะคะ ไปติดตามกันค่ะ
ไปนั่งที่เขาวันเดียวเจ้าแวบันหน้า
มันอาจจะเอาสองโต๊ะกระดาษพิมพ์ปูไปตัวได้มู
เจ้าเจ้าแม่ละ
แต่สามสีนะมันหือมันเอาไว้โต๊ะ
เออโอเคเดี๋ยวจะเอาสีเอาเอาพลอยแพลินไปก็ได้
เอามาจากตะกร้าเนี่ย
เนี่ยอ๋อ
โอ้ยน่าลูกกีตาร์น่ะจำได้อยู่น่ะสีดำขาวน่ะน่ะ
โอ้ลำไยมันเต้ากันหมดเลย
คุณน่ะคุณน่ะน่าแมวเจ้าแต่ก่อนเอาตาบุญเอาให้เล่งนะกันเนี่ยตาบุญยายปา ลูกกีตาร์มันจะมีหนวดข้างหน้าน่ะ
สีไม่สวยเนาะ
ขนาดลงทางคือโต๊ะ
โอ้เสียดาย
หาที่ไหนไหนวะ
มันก็เลยไม่มันก็เลยไม่ได้
แม่ละน้องพนมอุ้ยหนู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  หน้าพนาปเจ้าเว
ใหญ่สีมันไปไหน
ก็น่ะยายบอกยาย
หาปลาสูงเก่า
นี่เห็นไหม อันนี้คู่ละพันห้าในต่อวันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย คู่ถัดคู่คู่สร้างคู่สมเนี่ย
ฮะ
ยำพริกยำไก่ก็ได้ดู
นี่เออมันให้เห็ด เราล้นกระเจียวก่อน
เออรสตะเจียวก็ได้
โอ้โอ้สุมาเด้อ
เจ้า
ลูกโต๊ะน่ะ
อันเนี้ยเหรอ
โอ้น่ะเอามา
อันล่าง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 คุณมันมีทราย
โอ้ยปุ่นมันหายไปไหนจานเลยมันมาเอาได้
โอ้หิวเข่าอย่าตาลายอ่ะ
เขาจุนหิวอ่ะ
หิวหิวจะตาลาย
หิวคนเดียว
มันไปปึง
ก็ไอ้หน่อย
แมนเจ้าท่อเฮิรนแดงแดงต๊อบนะกับพวกแกเป็นปีเข่า เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม ลูกใหญ่ๆแล้วอันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรธุรกิจครอบครัวนะเนี่ยเขามาส่งถึงหน้าบ้าน
อ่านู่นใหญ่ๆอ่า
อันนี้เสร็จแล้ว
อ่า
อันนี้เท่าแก่
อ่า
เท่าแก่นี่นี่
อ่า
นี่
ไลฟ์สดไปด้วย
บิ๊กกันดาคือเท่าแก่เด้อเออนะ
แก้ดิ จะมึงแก้แก้
นี่พลินอันนี้ระบบเรียงที่จะเข้าเตาอบนะไปได้อันนี้มือโปรเรียงนี่ของใครของเธอเหรอ
ฉันเอง
อูมากี่โมงกี่ยามเนี่ย
เออกินข้าวง่ายเมื่อกาแล้วมา
อ๋อ
ไปตลาดแล้วมามันนี้
นั่งบ่ได้แล้วอ่ะนั่งลุกบ่ได้แล้วอ่ะท่านนะจุกก็จุกจุกกำเดียวนะ
ต้องหาของแปลกๆให้เขาดู
นี่แหละของแปลกกันเนี่ยเนี่ยเราเข้าสลาดเนาะเขา
เรียนนะ
ไม่ค่ะซื้อสีน้ำ
ไม่เขาไม่รูดมาแล้วเนาะ
สีเหลืองอ่อนนะไม่โรยสัน
เราว่าเสียเวลานะ
เสียเวลา
เรากิโลตะใดนี่
หกบาท
โอ้หกบาท หกบาท
มันจะน้อยนี่วันนี้เหมาะ
แบบเนี้ยผ่านมาหมดแล้วแต่ตอนนี้มันสังขารไม่ให้แล้ว
ใช่นะ ต้องต้องพูดพูดออกไปที่ไลฟ์สดที่รู้ไหมว่า
ว่าไง
ได้เท่าไหร่
ก็ได้เท่าไหร่เธอได้เท่าไหร่พูดได้อะพูดได้เนี่ยอัดอยู่เนี่ยเร็ว ได้เท่าไหร่
ฮะ
ได้คู่ละพันห้าเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบเพื่อนๆจ๋า เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบนะได้ชัวร์ๆเลยเนี่ยดูดูมือเขาดูมือเขาหน่อยนะนะ
ไวมากเลยบอก
ไวมาก
ไวมากเลย
ที่ไหนมันขายที่ไหนมั้ง
ไวมากเลยคนแก่ลำไย
อ่า
น้ำยาใหญ่ลูกใหญ่ก้า
วักลำไยเนื้อ
เนาะ
ใหญ่ๆ
เนื้อทอง
อีไปได้ยุ่งได้
เนื้อสีทอง
เนื้อสีทอง
ต้องต้องงานเบอร์เบอร์สองเอเขาได้กัน
อืม เนื้อสีทองมันเป็นแหล่งของพวกเราเนาะแหล่งชุมชนของเราตำบลมะเขือแจ้มีหนึ่งเดียวในโลก
ใช่ อันนี้วิถีวิถีชีวิต
วิถีชีวิตบ้านๆของเรา
เดี๋ยวมึงไปเอามือไปกัน
บ้านบ้าน
เอาไปกันเอาไปเอาเดินนะยาย
แน่เขาไม่หันเลย
อ่ะยับเอาได้ก่อน
ก็ได้กัน
ยายยายมีกับมีกระสอบก่อน
ไม่หันเดี๋ยวหอ
อันนี้คือ
งานพ่อบ้านแม่บ้านนี่กะ
เอ่องานพ่อบ้านไม่
ว่าได้ก็ทำก็ได้
เขาเรียกบอกว่าทำธุรกิจครอบครัว ธุรกิจครอบครัวรับจ้างในครอบครัวไม่ต้องวิ่งไปหางานงานวิ่งมาหาเรา
ก่อนไปหาน้องหมู
เนาะจำได้กะยายการรถก็ได้ก็
ให้ตีนี่ที่หอไปน้องหมู
โอ้น้าหวางเขาก็ไปไปหมดอ่ะ
เฮ้ยอยู่นั่น
ญาติญาติอีปอเขาต้องหมดอ่ะที่ไปน่ะ
โตนะกะ
อ่ะ เขาเนาะตะมันตกน่ะเนาะน้าหวางเนาะแมนตึงหมดน่ะเนาะ ไปบ้านหลังนั้นไปแต่ก่อนเปิ้นอบเตาแล้วก็เปิ้นเอากระสอบปกตั้งนานน่ะจำได้ปะ เปิ้นใส่โหลเนาะ
เตานะมันเป็นเตาสี่เหลี่ยม
แอบเตาปูนเนาะ
เตาปูน
อืม
เตาอีก
หลังจากนั้นเจ้ามาทำอะไรหลังบ้านเนี่ยเออทำเหมือนเหมือน ราคาแบบนี้
เดินลงนี่
ฮะ
เจ๊ไม่เย่งนะตั้งใจ
ยายยายนวลรู้แล้วยายนวลหูแล้วมีไหนตัวไหนอ๋อตัวไหนก็ตัวไหนเนาะมันแบบมีนี่แล้วนี่เนี่ย จ้าเอโอ้พายแพลินใส่เสื้อแล้ว อันนู้นก็นอนแอ่งแมงแล้วโอ้ไปไหนหมด จ้าเอ นี่ไงอยู่ตรงนี้ สีขาว นี่ไง ได้แล้ว น้องขออนุญาตแล้วเดี๋ยวหานะ
เจ้า
โอเค อ่ะมันได้กี่เดือนล่ะแม่จะได้ฉีดยาถูก
เดือน
สองเดือนได้ละ
สิงหา
สิงหากะ ปนานนั้นปีแดงบอกจ้ะว่าอันเดนนก็ไปห้องไปห้องมันนานำปะกัน โอเคไปละขอบคุณเจ้าเนาะเขาให้ใส่อย่างนี้นะไม่งั้นเขากลับบ้านเขานะเขาหนีกลับบ้านเขานะคะต้องใส่แบบนี้นะปะเอาไปปล่อยค่ะ ไอ้น้องแมวมาแล้วนะอีกสองตัวนะพลอยไพลินกับอ่า ขาวนวลเนาะเอาขาวนวลดีกว่าเนาะโอเคค่ะเราไปปล่อยกันนะคะ เอาไปปล่อย ตรงที่ของเขานะคะได้สองตัวค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ น้องน่ารักมากโอเคนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่ขาวนวลมาแล้วนะพี่ขาวนวลมาแล้วโอเคนี่เลยมาอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบห้าแล้วนะคะ มาพี่พลอยไพลินออกมานี่พลอยไพลินนะคะ อันนี้พี่พลอยไพลินนะน้องเขาให้เนาะ น้องพี่แนนเขาให้มาเนาะนี่เลยค่ะ เอามาอยู่นั่น อืมดูน้องๆดูน้องๆดูน้องๆอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ารู้จักกันไว้โอเครู้จักกันไว้ นั่นไงสวัสดีค่ะ พี่ขาวนวลกับพี่พลอยไพลิน อันนี้พี่พลอยไพลินเนาะ โอเคนะคะนู่นนะกระบะทรายเขาไม่ใส่ตรงนู้นนะนะพี่น้องค่ะ อืม เอาอย่าทะเลาะกันเด้ออย่าเด้อห่วงค่ะห่วง น้องเขาห่วงพี่ค่ะ ไม่เอาค่ะ ห่วงเด้อตัวเล็กๆนะห่วงเด้อแหมพฤติกรรมขู่เขาเลยนะ พี่เขามาอยู่ด้วยลูกพี่เขามาอยู่ด้วยไม่เป็นไร เรามีเพื่อนเยอะแยะนะเรามีเพื่อนแล้วนะนี่แหละ นี่เลยเดี๋ยวค่อยมาเติมนะ หนูห้ามกระโดดไปข้างนอกเด้อ ห้ามกระโดดข้างนอกเด้อแม่ไปไหนนะแม่ไปไหนนะนั่นเห็นไหม เอาพี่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 ขาวนวลอย่าไปขู่น้องมันอยู่ด้วยกันเด้อ มาอยู่ด้วยกันค่ะ เอาคุณแม่ไปไหนเปื้อนหมดแล้วพี่น้องเอ้ยทำไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดเด้อ ไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่โน่น เออฮะฮะ นั่น รักกันรักกัน รักกันรักกันเนาะมาอยู่ด้วยกัน รักกันรักกันเอาพี่ขาวนวลอย่าขู่น้อง พี่ขาวนวลไม่ขู่น้องนะคะพี่ขาวนวล พี่ขาวนวลกับพี่พลอยไพลินนู่น อือหือ ตื้นตื้นตื้นได้แล้วเนาะนี่เดี๋ยวเขาจะเป็นสีอะไรก็ปล่อยเขาเด้อ ชอบอะไรที่สีขาวๆไม่ต้องมาหรอกไม่ต้องมาไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่ตรงนู้น ไม่ต้องมาหรอกไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่ตรงเรียนแม่ฉีดยาให้เนาะเดี๋ยวครบหกเดือนน่ะเนาะก็บอกสิงหา อย่าเด้อ รักกันลูกรักกันรักกัน รักกันรักกันเข้าไว้นะพี่อย่าขู่น้องน้องอย่าขู่พี่โอเคไหม อย่าที่อย่าที่อย่า รักกันเขาไว้รักกันไว้เถิดนะ เราเกิดร่วมก็เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันเนาะประมาณนี้นะ แหมมาอยู่บ้านใหม่แล้วโกรธโคยซ่านู่นนะนะ โอเคเดี๋ยวแม่เปิดประตูข้างนี้เนาะข้างนี้ให้แม่เขากระโดดเข้ามาเนาะประมาณนี้เนาะ เออแม่เขาจะเข้าได้ไหมนะตรงนั้นอ่ะเออเนาะ เปิดตรงนี้ดีกว่าแม่เขาจะเข้าได้เนาะ เปิดประตูตรงนี้ไว้เนาะห้องเนี้ยยกให้เลยนะยกให้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดต่อเนาะ นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะเป็นแบบสันติสันตินะฮะอ่ะไปไปเลยไปอยู่ด้วยกันเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เก็บกวาดให้เนาะ ค่อยๆทำไปเนาะ โอเค ไปเปิดหน้าต่างตรงนี้ให้แม่เขา ให้แม่เขาเข้าตรงนี้นะ ห้องนี้ยกให้ทั้งห้องเลยเด้อมาเดี๋ยวเก็บกวาดก่อน ปรับมุมปรับมุมก่อนเด้อค่ะ ปรับมุมให้น้องๆก่อนเด้อค่ะ ให้แม่เขากระโดดเข้าตรงนี้ถ้าถ้างั้นอ่ะเราเปิดประตูหน้านะ เราไม่รู้นะศัตรูเขาจะมาวันไหนนะ ศัตรูก็คือนั่นเลย น้องสุนัข เราก็จะเปิดอย่างนี้ไว้นะโอเค เดี๋ยวเราจะปิดตรงโน้นไว้ตรงโน้นน่ะน้องเขาอาจจะปีนขึ้นได้ก็กระโดดขึ้นไง น้องตัวโตแล้วเนาะอันนี้เขาสิงหานะเขาเกือบได้หกเดือนแล้ว เกือบจะได้หกเดือนแล้วเนาะ น้องๆที่มาใหม่เกือบได้หกเดือนแล้วเด้อ นู่นค่ะ นู่นจอมป่วนออกมาละสาม ทำไมมันต้องเลอะเทอะขนาดนี้เลยคะ เลอะเทอะขนาดนี้ชูเลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่ปรับให้ใหม่ กระบะทรายก็กระบะทรายจริงๆนะทุกท่านค่ะวันก่อนไอ้น้องน่าจะเป็นน้องสามอะท้องร่วงเนาะแม่ก็จัดการหมดนะ ตอนนี้เขารู้แล้วแหละ เอาทำไมหายไปสามตัวล่ะ แม่นิสัยไม่ดีเอาลูกไปไว้ไหนนะเดี๋ยวตามหาก็เด้อ ย้ายลูกหนีอ่ะพี่น้องขา ไปตามหาก่อน ไปไหนอ่ะเอาลูกไปไหนอ่ะออกไปตลาดแป๊บเดียว ย้ายเหลือสามตัวน่ะไปไหนเนี่ย เอาสีน้ำตาลไปกี่ตัวน่ะโอ้ยพี่น้องเลย สีน้ำตาลไปหนึ่งตัวเห็นไหมเอาไอ้ตัวแรกไปด้วย เดี๋ยวโดนตีนะ เอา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  หายไปสามตัว ไปอยู่ตรงไหนน่ะ ทำไมไม่ร้องอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปตามหาก่อนเด้อเอาจับภาพตรงนี้ไว้ วังจะโดนทำโทษเด้อ แม่ไม่เปิดละ เอาลูกนี้แม่ไม่เปิดละ ไม่เปิดให้เจ้าละ นิสัยบดี มันเอาไปไว้ไหนเนี่ย แม่โตนะ วางดีๆเถอะ เอาลูกนี้เฉยเลยอ่ะ หกเจ็ดแปดแต่มีเก้าไงเอามาเพิ่มให้โอ้พี่น้องเอ๋ย เนาะพี่พลอยไพลินกับพี่ขาวนวลอยู่ตรงนี้เด้อพี่ขาวนวลเด้อพี่ขาวนวลอยู่ตรงนี้เด้อ นู่นน่ะเดี๋ยวแม่จัดการโอ้นู่นไง นู่นไงไม่ได้หนีตรงนี้พี่น้องเอ้ยแล้วไม่ได้เอาหนีหรอกโอ้ยเราก็ตกใจนะ พี่ขาวนวลจะไปไหนพี่ขาวนวลอยู่ตรงนี้เด้อพี่ขาวนวลมาอยู่กับน้องๆเด้อนั่น อืมรู้จักกันแล้ว โอ้อันนี้เพิ่งเจอพี่ๆ <laughs> เออเพิ่งเจอพี่ๆเขานะ ทักทายกันค่ะทักทายค่ะทักทายโอ้เดี๋ยวแม่มากวาดให้เนาะ นั่นพี่ขาวนวลอย่าไปทำน้อง พี่ขาวนวลอยู่ตรงนี้กับพี่พลอยไพลิน อ่ะพี่พลอยไพลินมาอยู่กับน้องมานี่มาอ่า พี่พลอยไพลินเนี่ยเดี๋ยวแม่แม่ฉีดยาให้เนาะเดี๋ยวเรียกพี่ต่อมาฉีดยาให้เนาะ หกเดือนแล้วเนาะเดี๋ยวแม่เอามาวันที่ยี่สิบหกนะทุกท่านค่ะ เอาพี่ไพลินนะพลอยไพลินกับ กับพี่ขาวนวลมาอยู่วันที่หกมกรานะคะ เมื่อวานว่าจะไปเอาวันตรุษจีนไม่ได้เดี๋ยวจะทำความสะอาดตรงนี้นะพี่น้องคะ โอ้ เหยียบซะเละตุ้มเป๊ะเลยเนอะเธอตรงนี้นะคะ มาเดี๋ยวทำความสะอาดนิดนึงเด้อมาเดี๋ยวเอา ไปทำความสะอาดก่อนเด้อ งั้นมันรกรุงรังนะคะมันรกรุงรังเหลือเกินนะคะ อืมอ่ะอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันลูกไป แม่ทำความสะอาดให้เด้อ เอาไม้กวาดมาเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย คิดว่าแม่มันขนลูกมันหนีไง ตกใจหมดเลย ดื้อข้ามได้อ่ะข้ามไปข้างบนได้อ่ะงงมากเลยนะ ฉีดจมูกก่อน แม่รู้ว่าแม่แม่เอาไปเนาะงง โอ้ยตกใจหมดเลย มา
ไปดูข้างโน้นเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้ตรงนี้ติด นี่ นี่เนาะให้ตึงๆเลย ให้ตึงๆเลย นี่เลย แม่ทำความสะอาดให้เนาะ ดึงให้มุมมันตึงๆก่อนเดี๋ยวจะทำความสะอาดได้ง่ายเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยกว่าจะนั่นได้ โอเค ได้ระดับหนึ่งละ โอ้ย ไม่ต้องมุดไปเนอะข้างนู้นน่ะไม่ต้องมุดไปนะอันตรายนะลูก ไปอยู่ตรงนู้นก็ไม่ได้กินนะสิไม่ได้กินอาหารกินน้ำดื่มน้ำเหรอล่ะ ถอดรองเท้าก็เปื้อนเข้ามาอีก โอเค เดี๋ยวกล่องตรงนั้นมาขวางตรงนี้ดีกว่านะ พี่ไม่ต้องไปตรงโน้นพี่พลอยมันตรงนี้พี่พลอยไพลินมาอยู่ตรงนี้ พี่พลอยไพลินมาอยู่ตรงนี้มาอยู่กับน้องๆเร็ว ไปดูตอนเย็นเขาจะนอนกันยังไงเนาะ แบบนี้มีสองครอกเลยนะ เอาน้องแมวมาเลี้ยงได้สองครอกแล้ว เดี๋ยวแม่ขยับก่อน อือฮะ นี่ไม่ต้องมาตรงนี้มันเปื้อนอยู่หรอกมันเปื้อนอยู่ ไปอยู่กับน้องๆไป เดี๋ยวไม่เปิดขวาเลย เดี๋ยวพอนั่นแล้วแม่จะปล่อยเป็นธรรมชาติเลย ปล่อยไปวิ่งเล่นข้างนอกเดี๋ยวก่อนให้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 ชินกับพื้นที่ก่อนเด้อ ให้ชินกับพื้นที่เดี๋ยวแม่จะปล่อย ไม่ทะเลาะกันนะลูกไม่ทะเลาะกันนะคะ รักกันเข้าไว้นะ ไม่ต้องทะเลาะกันเด้อ เดี๋ยวแม่เก็บกวาดตรงนี้ให้ให้สะอาดเอี่ยมก่อนนะ ไม่ต้องไปพี่ไม่ต้องไปพี่ไม่ต้องขึ้นตรงนี้ละ พี่ไพลินพี่ไพพี่พลอยไพลินไม่ต้องไปขึ้นตรงนู้นละ
อืมเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินลูกให้รู้จักกันไว้ อ้าวพี่ไปอยู่ตรงนู้นอ่ะ แม่ทำความสะอาดตรงนี้ดูก่อนนะ ให้มันโล่งไปเลยนะ อือฮึ อือฮึ ก็ยังรกๆอยู่เพราะว่าห้องนี้มันล้างมานานแล้วเนาะ อ่ะไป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 กินอาหารลูกไปกินอาหารเลยแม่เอาวางตรงนู้นนะไป ไปทุกตัวไปทานอาหารได้นะคะ ไปเลยค่ะ อ่ะไปเลยค่ะไปกินอาหารได้ตามสบายเลย แม่หาถุงมาก่อน สะอาดก่อนเอาเอาถุงนี่แหละ กระสอบนี่แหละไม่เอาแล้วกระสอบเลยนี่มันผุแล้ว เดี๋ยวแม่ทำความสะอาดเลย กี่ปีแล้วเนี่ยไม่ได้เข้ามาตรงนี้เลย หลายปีปีแบบนี้ เดี๋ยวมาเก็บกวาดอีกรอบนึงไปอยู่ตรงนู้นเลย เก็บกวาดอีกรอบ อืม เอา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 อย่าทะเลาะกันหรอกอย่าทะเลาะกันไม่เอา ไม่เอานะคะ ไปเดี๋ยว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 พี่พี่พี่ขาวนวลมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแม่เอาหม้อตัวนี้ออกไป อือฮึ ร้อนแล้วเนาะเดี๋ยวอากาศร้อนแล้วนะเดี๋ยวก็อยู่ปกติเนาะ เอาไปอยู่กันเล่นไปเล่นกับน้องๆเลย พี่ก็ไปเล่นกับน้องๆเลย ไปเล่นกับน้องๆเลย ตรงนี้รกมากพี่น้องเลย มันเป็นรุ่นก่อนที่เอามาเลี้ยงไง แต่ตอนนี้ขอเคลียร์ก่อนนะคะ ไม่ต้องออกมาลูกไม่ต้องออกมา ไปอยู่กับน้องๆนู่นน่ะน้องๆนู่นน่ะเต็มเลยน่ะ ไปดูน้องๆที่นู่นน่ะอ่าน้องๆเล่นกันสนุกสนานเอาพี่พลอยไปเล่นกระโดดไปนู่นน่ะทำไมอ่ะ เสียงเครื่องบินก็มา อุ้ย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 แบบ มันรกมาก ตรงเนี้ยเราเลิกใช้มานมนานแล้วนะ นานเลยค่ะ มันต้องซ่อม มันต้องซ่อมบำรุงเท่านั้น ดูดูดูน้องๆนะนะให้อาหารนะเห็นไหมเขาฉี่กันแล้ว เรามีกระบะเราใช้กระบะแบบบ้านๆนะนะ เอาใส่ใส่ใส่ก่อสร้างนะนะฉี่ละ น้องถ่ายแล้วนะ อ่าน้องถ่ายละถ่ายเป็นที่เป็นทางละก็โอเคอยู่นะ อือฮึนี่เลย เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะทำความสะอาดให้สะอาดกว่านี้เนาะ มันรกมันรกยอมรับว่ารก เราไม่ได้สนใจเราไม่ได้ดูแลตรงนี้ อ่ะพี่พลอยไพลินกับนั่นหายไปไหนอ่ะโอ้นี่ไง พี่ขาวนวลอยู่ตรงนี้ โอเคค่ะฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อทำความสะอาดก่อนเด้อแล้วเมื่อไหร่ก็จะสามัคคีกัน แป๊บหนึ่งเด้อไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย